ว่ารอ
น่าจะใส่มีปกเนอะเออไม่ได้ลอง
ไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตข้างหลังไปเอาเสื้อ
ใช่
ไม่มีเวลาลองอ่ะ
แจ็คเก็ตอะไรใส่รถด้วยนี่
ทำอะไรไม่มีเวลาลอง
ใส่ไม่ได้รถได้เดินคนเดียวนะ
มันสาย
ตื่นสาย
พวกเสื้อแจ็คเก็ตอะข้างหลังเอาใส่รถด้วยดิ
ไม่มันยังไม่เก้าโมงเลย
เออ
ก็นึกว่าไม่ทัน
ตัวรถติดเหรอ
ติดข้างนอกอะติด
กลัวที่รถติดอะ
โอ้ยออกมันก็แปดสิบนาทีแล้วอ่ะไปก็โอ้ยชิบหายแล้ว
เออ
ก็หาเลยฮะ เออเออนี่แหละ <laughs> คิดไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้เตรียมไว้เตรียมตั้งแต่เมื่อ
ทำไมไม่เตรียมตั้งแต่เมื่อ
เออทำไมไม่เตรียมตั้งแต่
คืน
คืน
เมื่อคืนนะ
ไม่ชอบเตรียมอ่ะ
ไม่แล้วไปดูหนังชุดนี้เหรอ
อืม
นั่นไงเบสบอกว่าเดิน
ทำไมถึงไม่ใส่แจ็คกงแจ็คเก็ต
เออ
เออ
เยอะแยะ
แจ็คเก็ตมีไหมในรถอะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยใครจะสนใจ
เอา
เหรอ
เออเป็น
สื่อมาเพียบเลยนะวันเนี้ย
เฮ้ยลบทิ้งก่อนใครจะสนใจ
เสื้อ
วันนี้สื่อมาเพียบ
วะ
เออ
เลยนะรอบ
เออ
ใครจะสนใจ
สื่อนะ อันนี้มันเป็นรอบสื่อแล้วจะไว้
คน follow
ชิวๆไงเรามาดูหนังเราเป็นคนดูพอดี
นั่นไง
งาน
เราเป็นเซเลบมาดูหนัง
แต่งชุดเข้าไง
ถึงก็ดึงอะไร
ลายครับ เงียบทำไม